สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mazda BT 50 PRO ติดตั้งคิ้วล้อ 6 นิ้วกระดุมดำด้านนะครับสำหรับคันนี้นะครับดูนะฮะ งานสวยมากครับ ติดตั้งเข้ากับล้อเลยนะฮะ เดี๋ยวมองระยะ เต็มตัวหน่อยนะครับนี่ครับ 6 นิ้วกระดุม เป็นแบบนี้นะครับเป็นรุ่น 6 ชิ้นนะครับ ด้านหลัง 1 ชิ้นนะครับ ด้านหน้า 1 ชิ้นพร้อมกับคิ้วฝัก คิ้วกันชนหน้าอีก 1 ชิ้นนะครับ จะเห็นรอยต่อนะฮะ อันนี้เป็นหมุดหกเหลี่ยมนะครับไม่ใช่หมุดหัวแฉกนะครับ มีการกดนะครับ ปั๊มเข้าไปให้ลึกนะฮะสร้างมิติของตัวคิ้วนะฮะพร้อมกับการใส่หมุดเข้าไปนะครับ เก็บงานแบบนี้ฮะติดตั้งแบบใช้กาวนะครับ ไม่เจาะรถนะครับ นี่ฮะ ก็สำหรับท่านใดที่ใช้นะครับตัว Mazda BT 50 นะสนใจที่จะติดตั้งนะครับคิ้วล้อ 6 นิ้วกระดุมดำด้านแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะโทรได้ที่เบอร์ 081 นะครับ 2811259 ครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ